สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับวันนี้ส พาโชคสิพาพี่พาน้องไปพบกับเจ้ตู่พารวยครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมา เลขคำนวณของเจ้ตู่พารวยเพิ่นก็เข้าตัวโต๊ดเนาะครับ เข้าตัวโต๊ดแล้วก็ เข้าล่างอีกครับพี่น้อง FC ครับ75เพิ่นก็เข้าคือกันครับเอาจังไหนพี่น้องก็ตามส พาโชคมาครับเดี๋ยวสิพาไปฟัง ไปเบิ่งนำกันครับว่างวดนี้เจ้ตู่เพิ่นสิวางแนวทางตัวใดครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นได้ทั้งล่างทั้งบนเด้อครับพี่น้อง FC ครับงวดที่ผ่านมาครับ พี่น้องคือสิเห็นอยู่เนาะคลิปของเจตูครับเอางวดนี้ไปฟังไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง FC ครับ
จับสามตัวให้เป็นเลขคำนวณเจตู่เด้อพี่น้อง
โอ้
เลขคำนวณเจตู่สามตัว
อ๋ออันนั้นสถิติเก่าเนาะค่ะเนาะ
จ้าอันเก่าของงวดวังหัน
โอ้อันนี้อันเก่ามาครับ
จ้าเลขคำนวณเจตู่นี่สิเข้าโต๊ดตลอดทุกงวดเข้าทุกงวดเข้าโต๊ดตลอดพี่น้อง
ตั้งแต่เฮ็ดมา
แม่นจ้ะ ถือทุกงวดแต่ถือโต๊ด
อืม
เพราะว่าจับเลขยังบ่ทันได้เก่งจ้ะ
อืม
แล้วบัดนี้เลขปูมาบอกอยู่นี่ปูมาบอกแต่ต่องวดจ้ะ
ปู่มาบอก
แม่นค่ะ
นี่จ้ะ679เอิ้น 675
โอ้67
ก็แม่น
บัดนี้ลืมคิดพ้อว่า6กับ9เป็นตัวเดียวกัน ลืมคิดพ้อเนาะมื้อนั้นแต่ว่าก็ว่าได้ซื้อตัวนี้แล้วก็เลยบ่สนใจปานใด เอาก็ได้ออกช่องไปหมดซุช่องอยู่
ได้ออกสู่ช่อง
จ้าได้ออกทุกช่องอยู่จ้า
จ้ะ จำได้เลยว่าเลขเจตูเขา
จ้า นี่ค่ะเข้าคักเข้าแน่จนไห้พี่น้อง ข่อยไห้อยู่ในหน้ารถก็ย้านคนเห็นข่อยเป็นลี่ไห้
เดี๋ยวเด้อค่ะเจเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อค่ะขอขันแป๊บนึง
ค่ะ ว่า
ไม่ชัดเขาออกไปข้างนอกปะ
ไปทางนอกบ่
สัญญาณ มันบ่ค่อยมีค่ะ
โอ้สัญญาณป้าสันออกไปทางนอกปะ
สัญญาณ สด จ้ะ
สดๆไปทางนอกไปทางนอกจ้ะ บ่ชัดน้ำวัดนี่ล่ะเดินวัด เข้าเจ้าจนว่าเอิ้นว่าหมูป่ากิ่งคือกับปิดนี่ไหมคุลุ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 น้ำเดินวัดนะนั่นล่ะตั้งแต่น้อยๆ
ค่ะ
เข้าเจ้าเว้าสู่ฟังเอาสัญญาณชัดบ่
ตอนนี้ชัดหรือยังคะ
ชัดไปค่ะ
ก็น่าจะชัดแล้วค่ะเริ่ม FC ก็เริ่มเข้ามาอีกแล้วมาเจ
จ้าเพราะว่าเจตู่ฝันตั้งแต่ต่องวดเอาของงวดก้อนนี่ก้อนเนาะ
ค่ะ
ปูมาบอกว่าให้มึงไปหาซื้อจับลอตเตอรี่ไปเด้อ675จ้า ที่ปูเพิ่นบอกเนาะเพิ่นบอกตัวเดียว วันนี้อันนี้ยามาบอก745จ้านี่ อันนี้เลขคำนวณเจตู่เลขคำนวณ มันเข่าโตโตพี่น้องแล้วก็เข่าบนเข่าล่างเจตู่ก็ถือคือเก่านั่นล่ะถือดีใจจนไห้พุ่นละ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นกำลังเสียกสีขาดแล้ว <laughs> เสียกเส้นหนึ่งกำลังสีขาด ปูมาซอย
ฟางเส้นสุดท้ายบ่เจ๊
แมนเส้นสุดท้าย ก็เลยได้มา จ้านี่ละอันนี้เป็นเลขเกตูนี่เป็นชุดคำนวณ
งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ
งวดที่ผ่านมาแล้วงวดนี้เกตูก็ให้ FC ไปเทิงเลขฝัน
บอกความฝันให้ฟังก่อนได้บ่ค่ะ
เลขฝันเจตูนี่ ฝันว่าปูเพิ่นไปหา ปูอั่น จักสิตั้งเพิ่นซื้อว่าจังได เพิ่นไปขอกินลี่กินซี่แหม
รีเจนซี่
เพิ่นว่า
ค่ะ
ไอ้ถ้าเกิดเลข ชุดนี้บ่เข้าบ่ต้องซื้อมาให้กูกินกูเป็นลูกผู้ชายพ่อเพิ่นว่า
อืมค่ะ
อืม
แต่เพิ่นบอกแต่งวดก่อนนี่แล้วแต่ว่ามันบ่เข้าบัดนี้เพิ่นเลยมาให้3ตัวเที่ยวนี้เพิ่นว่าอาจสิมางวดนี้แต่ว่าถ้าบ่เข้างวดนี้บ่ต้องซื้อมาให้กูกินเด้อจนกว่าเลขกูสิเข้าจังซื้อมาให้กูกินเพิ่นว่า
อืม
อันนี้บ่แม่นปูซักไม้คันเฒ่าเด้อจ้ะเด้อแต่ว่าคันปูซักไม้คันเฒ่ามานี่คือสิให้เป๊ะเลย ให้เป๊ะ บ่ต้องกลับบางที่คือ171น่ะก็ซักไม้คันเฒ่ามาแล้วก็6675ก็ซักไม้คันเฒ่ามาแต่ว่าปูลี่กินซี่นี่เอิ้นมันปูลี่กินซี่นี่คือเพิ่นว่า ถ้าเกิดเลขออกชุดนี้แล้วซื้อลี่กินซี่ไม่กูแน่เด้อเอาซุ่มบัก กวดเหล้าอุดหลูดเพิ่นว่าจังซี่บักกวดอุดหลูดเลยเพิ่นว่าจังซี่
โอ้ ปวดใหญ่เลยตัวนี้
จ้ะ ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดออก FC เพิ่นก็เว้าแล้วล่ะถ้าเกิดออกตรงๆนี่เขาเจ้าสิเป็นคนซื้อเอง
ซื้อเรเจนซี่บ่เจ
จ้ะ ลี่กินซี่ว่าซั่นว่า
โอ
ปวด
บ่
้
ใหญ่
กวดใหญ่แต่เขาเจ้าสิให้ฮอด3กวดคันมา3ตัว
แม่น
จ้ะนั่นล่ะบัดนี้เจตู่ก็สิเอามาฝากพี่น้องมื้อนี้ก็มีเลขคำนวณเลขคำนวณเจตู่จะเข้าทุกงวดแต่ว่าจะออก เข้าโต๊ดโต๊ดนี่เข้า ทุกงวด แต่ว่าเลขฝันนี่ก็ถ้าเขาเอามามันตรงกันปุ๊บนี่ก็คือ จัดเลยจังสินะแต่บัดที่นี่เลขฝันกับเลขคำนวณถือกันซั่นเด้บัดที่นี่ แล้วก็เลขปู่พี่บูลมาจับให้พร้อม ปู่พี่บูลมาจับเลขให้พร้อม นี่ละเรื่องของเรื่อง เกตู่ก็เลยว่าสิให้พี่น้อง FC ไปเป็นแนวทางเด้อ เขียนให้เพิ่นเบิ่ง แต่ว่าเลขคำนวณนี่พี่น้อง FC พิจารณาเอาเข้าทุกงวด แต่ว่าจะมักเข้าโตดเด้อพี่น้องเด้อมักเข้าโตดเข้าทุกงวดแต่จะเข้าโตด ถามว่าเจตู่ถือบ่ทุกงวด FC น่ะถือทุกงวดผู้ใดที่เพิ่นใกล้ชิดนะเพิ่นถือคันผู้เพิ่นเสียความฝันเจตู่ จ้า
จริงๆแล้วเลขเจตู่เนี่ยตามที่ เคยออกคลิปมากกับเขาเกือบทุกงวดอะเนาะเท่าที่
จ้าเกือบทุกงวด
ออกคลิปมา เลขฝัน
ของพศมาเฮ็ดย่ำใดเข้าตลอดบ่หลุดจักเทียพศมาเฮ็ดคลิปย่ำใด
เข้าอยู่
แสดงว่าดวงสมพงษ์กันอยู่
แม่นเดี๋ยวพศกับแม่นวลมาย่ำใดเข้าตลอด
ตั้งแต่กี้อยู่อันวัดอันดงน้ำ
ครับเลขเล่าเขา
ดงนาเพิ่นกับ 3ตัวตรงๆบนรางคือเก่า
เพิ่นก็เข้า แม่น
จ้ะ นี่ล่ะ เลขสามตัวนี่เป็นเลขคำนวณเจตู่เด้อที่ให้มนทการเราเขียนอยู่ตอนนี้ เป็นเลขคำนวณจะเข่าสามตัวตลอดแต่ว่าเลขสองตัวนั้น ตัวหนึ่งน่ะปู่พี่บุญมาจับให้
ตัวใดล่ะเจ๊
ตัวใด
71
อ๋อตัว
71
จ้ะ
วงกลมเนาะ
จ้ะตัววงกลมปู่พี่บุญมาจับให้ แต่ถ้าพี่น้องมักก็ยังคอยจัดถ้าบ่มักก็ผ่าน
อันตัวที่เขียนสีส้มนี่เป็นตัวเน้น
ตัวเน้นจ้ะ จ้ะตัวเน้นคือสีส้มจ้ะ
โอ้ค่ะ
ที่เน้นๆน่ะคือสีส้ม คันว่ามันหลายโตก็เอาแต่โตมักเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันเป็นเลขคำนวณนำแล้วก็มีเลขความฝันแต่ส่วนมากมันจะเป็นโตเดียวกัน มันจะเป็นโตเดียวกัน
เลขฝันนี่ปู่มาเขียนให้แม่นบ่ค่ะ หรือว่าปู่มาบอก
ปู่มาบอกปู่เพิ่นบอกว่ามึงก็เอาแปดใส่นั่นตัวมึงคือโง่แท้ว่าซั่นว่า มึงก็เอาแปดใส่แต่อันฝันเมื่อคืนก่อนนี่ฝันอีหยังอะพศเจ้าสิตีว่าจังใดเอาปู่ซักไม้คันเท่าซักไม้คันเท่ามา
91นั่นแหล้ว
บ่แมน หอจอกอเอา
อ๋อจอกอ
ห จก
579 679
6 7
579
9
579มันออกไปแล้วแต่ว่ามันหอนี่มันมีหนึ่งมีห้ามีหกแม่นบ่
5 7 9
จอกอนี่เฮาหูอยู่แล้วจอกอนี่คือ79แม่นบ่
หอมิด
หอกับหกกับหา
หอกะหกหาเท่านั้น
หนึ่งก็มีดิ หนึ่งกับหอคือกันเด้
หอหนึ่งบ่
<laughs> จักเหลียวกว่าก็ใส่ไปโลดตัวแต่มันมีหอหีบกว่าก็เอาหมดตัว
โอ้หนึ่ง
อ๋อเจ็ดตัวแล้วเอาสิเอา 156
เอาหนึ่งเอาหนึ่ง
บ่มันมีหนึ่งมีห้ามีหก
ค่ะ
หอนี่แม่นบ่ หอจอกอแม่นบ่
ค่ะ
บัดนี้579มันออกไปแล้วแม่นบ่ มันสิเหลือ679กับ179ที่มันบ่ทันออกของปู
แม่น
อืม
ซักไม้คันเท่า เพิ่นมาให้เป็นปริศนาแหม
อืมครับ
หอจอกอมึงอย่าสัวหลายเด้อ79ให้มึงเอาลงล่างเพิ่นว่า เพิ่นเว้าจังซี่เลย
อืม
งวดนี้บ่
งวดนี้วาง 2-3 มื้อน่ะ
โอ้
79ให้มึงเอาลงล่างเพิ่นว่าของปูซักไม้คันเท่าเด้
อ่า
บ่แม่นปูลีกินสิ
บ่ปูลี่เจนซี่นี่ลี่จินซี่นี่เป็น
ผู้ซักมากันเท่ากับสิปูบ้าน
โอ
8835
ให้เอาแปด
้ปู
835
ใส่
เอา8ให้มึงเอา8ใส่835กับ 7725
มีปูรีเจนซี่กับปูซักไม้กันเท่า
ปูลี่จินซี่สงสัยสิเป็นพุ่มนี่ เพราะว่ากินเหล้า
อืม บ่
แมนปูซักไม่กันเท่าสงสัยปูพี่บุญ
อืม
เพราะว่าเจตูนับถือเล่าอีหลีที่ปูพี่บุญน่ะ
นับถือนะปูพิบูลไปไสคนก็นับถือเพิ่น
โอ้ของแท้เนาะ
ศักดิ์สิทธิ์อีหลีเด้
ศักดิ์สิทธิ์ของแท้
ค่ะ
นี่
เอาจับโชว์มาเจตูบานให้เจ้า
เอาพี่น้อง FC
ให้พี่น้อง FC เพิ่นเบิ่ง
มักกะจัดเด้อจ้าเด้อถ้าว่าหลายโตเฮาก็เอาแต่โตเฮามัก แต่ว่าชุดข้างบนนี่จะเป็นเลขคำนวณเจตู่เข่าสามตัวตลอด สามตัวแตกตลอดแต่ว่าหังจะแตกโตโตดส่วนมากเพราะว่าจับเลขบ่ทันได้เก่ง แต่สำหรับสองโตนี่เจตู่ให้ปู่เพิ่นจับให้คือปู่พิบูลเอาไปม่นเพิ่นมามือนั่นเลยไปบนเพิ่นไว้ผ่าไตสองผ่าไตสองไต ให้ปู่จับเลขให้แน่เด้อว่าซั่น เฮ็ดปุ๊บลงมาเลย71บ่ต้องตีบ่ต้องกลับเลข7มาก่อนเลข1มาที่หลังจ้ะนี่แหละเจตู่ก็เลยวงกลมไปให้71แต่ว่า73นี่เห็นอยู่สบงปู่พิบูล เห็นอยู่สบงปู่พิบูลขึ้นไปไหว้เพิ่น573ที่เขียนไว้
อืม
เทิงๆสีส้มนะคะ
อืมทางเทิงสีส้มครับ
นี่573นี่เห็นอยู่สบงปู่พิบูล จ้ะ เห็นก็เลยถอดออกมาไว้ให้พี่น้อง FC เพื่อว่าผู้ใดเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นหาเทียมมักก็สิได้จัดนำเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ
ตัวสีส้มนี่ตัวเน้นตัวหนักเนาะ
จ้าตัวสีส้มตัวเน้นตัวหนักแต่ชุดข้างล่างนี่จะเป็น ปูลี่กินซี่นี่สามตัวนี่เนี่ย ซุ่มนี่เป็นปูลี่กินซี่
อืม
คันถือกซื้อลี่กินซี่บักเหล้าอูดหลูดมาให้กูกินถ้าบ่ถือกก็คือบ่ต้องซื้อมากูเป็นลูกผู้ชายพ่อเพิ่นว่า
อืม
โอ้คักเว้ยปูเนาะ
นี่ล่ะ
ถือสามตัวจังสิกิน
แม่นคันถือกูจังสิกินคันบ่ถือก็บ่ต้องซื้อมาเพิ่นว่า งวดว่างหันเพิ่นแพ้ข้าเจ้า เพิ่นมาให้35เพิ่นแพ้ข้าเจ้าเพิ่นว่างวดนี้ล่ะกูมาแท้เพิ่นว่า35กูมาแท้เพิ่นว่า
คาดว่าปูพุ่มนี่แม่นบ่เจตู
เพราะว่ามันเราต้องเป็นปู่ภูมินี่เพราะว่าเพิ่นกินเพิ่นเป็นภูมิเก่าเพิ่นเป็นคนเก่าคนโบราณเพิ่นต้องกินเหล้ากินหยัง
เพิ่นสิกินเหล้ากิน
จ้า คันว่าปู่ซักไม้คันเท่านี่ต้องเป็นพระเป็นปู่พิบูล
ต้องเป็นปู่พิบูล
จ้าเจตูเพิ่นบ่กินเหล้าบ่สูบยาแม่นบ่ล่ะนั่นล่ะ
แม่น
อันนี้คันว่าขอกินเหล้าก็ต้องเป็นภูมินี่ แค่นั้นกับอยู่เฮียนตั้งแต่พัดเจตูเขามาภูมินี่แหละเจตูเห็นฝันเห็นปู่ลี่กินซี่
อืม
แต่กี้ว่าฝันเห็นเพราะว่ามันเป็นบ้านเกิดเนาะบ้านเกิดเจตูเพิ่นกะ หรือว่าเจตูอาจสิเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นแต่อดีตแต่ชาติ ก็เลยได้กลับขึ้นมา จังซี่นะเพราะว่ามาขอเพิ่นเขาไปขอปู่ใหญ่ก็ไปถือกเลขมา3-4งวด มาบางวดหนึ่ง3-4งวดบางวดหนึ่ง3-4งวดบางวดหนึ่ง อันนี้กับบางวดว่าง30เด้ปู่เพิ่นบอกล้อรถ ระวังล้อระวังล้อก็ออก30แต่ว่าเจตู่บ่ถือเพราะว่าบ่ได้ซื้อ บัดนี้ก็เลยมาถืองวดนี้3ตัวตรงๆอ่ะ เทิงโตเทิงเต็งเทิง2ตัว แต่ว่าเดี๋ยวนี้ลอตเตอรี่หาซื้อบ่ได้แล้วเลข71กับเลขตัวนี้
อืม
ไปหาซื้อไสก็บ่ได้แต่ว่าตัวนี้สิซื้อได้อยู่
835
อันนี้อย่าลืมว่าเลขปู่พิบูลเด้อนี่
573บ่เจ๊
แม่นจ้ะเห็นอยู่สบงปูงามงามโตงามงามขึ้นไปเฮ็ดคลิปแล้วก็ไปไหว้เพิ่นแล้วก็ไปบูชาเหรียญเพิ่นมาให้ FC นะ เห็นงามเหลี่ยมมงมงเลย ถ้าผู้ใดมักนำก็เอาถ้าบ่มักก็ผ่านจ้ะ แต่ที่แน่ๆลางของเกตูนี่คือ35บนนี่คือ71จ้ะ ล่าง35บน71เด้อพี่น้องเด้อคันมักนำกระจัดจ้ะ
ค่ะ
ถ้าบ่มักเข้ากะเลียนผ่าน
บน 71
จ้ะ
ค่ะเน้นของเจจินดา เอ้ยเจของเจตูนะคะ
จ้าเน้นของเจตูแต่มาตรงเกจินดาตัวนี้อยู่เด้เจตูเห็นเลขเกจินดาอยู่เด้แมันบ่
อืม
มีอยู่ดิเนาะ
เลขถูกเพิ่น
นี่
เลขถูกเล่าบ่
งาน
จ้า แต่ว่าอันนี้
อ๋อเลขธูปที่จุดอยู่บ้านเพิ่นมื้อนั้นแม่น573
จ้านี่ล่ะพี่น้องมักกะจัดเนาะค่ะเนาะหรือว่าถ้าเฮาบ่มักเฮากะเลียนผ่านเด้อพี่น้องเด้อถ้าเกิด
ครับ
ได้โชคได้หมานแล้ว สำหรับตัวนี้ปู่เพิ่นก็บ่ขอหยังหลายดอกลี่กินซี่เหล้าอุดหลูดกวดหนึง <laughs> แต่ว่าเจตู่เซียนมาเปิดภูมิให้เพิ่นกะถ้าเกิดถือกิหลีก็ต้อง ให้เอามาถวายเพิ่นมือเปิดภูมิเนาะถ้าเกิดเลขตัวนี้แตกเด้
จ้า
ถ้าเกิดเลขบ่แตกเขาก็บ่ได้เปิดแม่นบ่ล่ะจ้า
จ้า อันนี้เลขคู่มีทั้งใต้
นี่จ้าเลขปู่เพิ่นนี่ล่ะ
835เลขพุ่ม
835 35 25กับ 725จ้านี่ล่ะ
กับ 35กับ25 725
แต่ว่า35 25นี่เจตูมั่นใจล่าง ข้างบนนี่เจตูมั่นใจ
บน
บน อันนี้ถอดออกมาจากเลขตัวนี้เพราะว่าบอกปูเพิ่นว่าปูจับเลขสองตัวให้แน่เพราะว่า เจตูย่านเจตูจับบ่ถือเพิ่นเฮ็ดให้ปุ๊บเลยเพิ่นให้มาเลยเลข7กับเลข1บัดนี้งูขึ้นรถมื้อเช้านี่ก็71เอา
อืมแม่น
นั่นแล้ว ก็เลยโอ้ยเข้ากันสู่อย่าง พี่น้องมักกะจัดขัดกะพานเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เป็นเพียงแนวทาง ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาล่องเบิงหาเทียถ้าถือกแล้วก็ให้พากันใส่บาตรเอาเด้อพี่น้องเด้อทำบุญเอา
ครับ
เพราะว่าเจตู่ขอเพิ่นว่าจังซี่ ปู่เอ้ย ขอโตโชคโตหมานขอโตเลขโตเบอร์ให้พี่น้อง FC เพิ่นแน่พ่อเวลาเพิ่นถือกมาให้เพิ่นได้ซื้อแนวอยากแนวกินใส่บาตรยามมื้อเช้าให้เพิ่นซื้อข้าวต้มข้าวนมใส่บาตรยามมื้อเช้าเจตู่ขอเพิ่นเพิ่นให้70เอ้ย71เนี่ย
อืม
นี่ค่ะ บ่ได้ขอเพิ่นไปเฮ็ดแนวอื่นดอกขอว่าให้เพราะว่าซุมื้อนี่บ่ได้ซื้อหลายเนาะซื้อตัวละ ผู้ละใบสองใบก็พอได้ซื้อข้าวต้มขนมใส่บาตรยามมื้อเช้าแม่นบ่ล่ะนั่นล่ะ ขอเพิ่นจังซี่ กับว่าถ้าเกิดออกมานี่สิไปถวายผ้าไตรเพิ่นสองไตรเท่านั้นล่ะ ขอปู่พิบูลเพิ่น
อืม
จ้ะ
ก็ขอบคุณเจตูหลายๆเด้อครับที่มาให้แนวทางครับขอบคุณครับ
จ้า จ้า จ้าสาธุสาธุขอให้พี่น้อง FC ถูกหวยรวยเบอร์กันสุผู้สุคนลำลำรวยรวย ให้วิตจากทุกข์จากยากให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง FC ค่ะ สาธุสาธุค่
สาธุสาธุ
สา
ะจ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะเจ๊
สาธุสาธุ
จ้าสาธุ
ตู่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ